ครับเก่งของเมืองแพร่นะครับ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่ครับนี่ครับวันนี้มีพัสดุนะครับส่ง นี่ครับห้ามโยนนะครับห้ามโยน เป็นเพนียดครับเพนียดของ ช่างแนทเสือหมอบนครปฐมนะครับ ชานเดี่ยวนะครับ ระบบสายใยระบบเชือกอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้จัก เดี๋ยวก็จะมาแกะดูนะครับว่ามันประมาณไหน มาแกะดูนะครับว่ามันประมาณไหน ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่อะไรเนี่ย16วันหวยออก16 มีนา 66นะครับ แกะยังไง ไม้พยุงดำนะครับ แกบอก เพนียดตัวนี้เป็นไม้พยุงดำ แก่นติดกับพีนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เรียกไม่เป็น เขาบอกมา หลายชั้นเลยทีเดียว โอ้โห การห่อครับ ปลอดภัยหายห่วงครับการห่อของแก ผมซื้อมาในราคาส่วนลดครับ ราคาส่วนลด เพราะว่าผมส่ง เขาควายเปลือกเขาควายดำไปให้แกทำเสร็จชิ้นส่วนอย่างเช่น ประตูครับฝาไอ ขอบประตูอะไรประมาณนี้ครับผมก็เรียกไม่ถูกเนาะ เป็นขอบประตูเป็น บอกไม่ถูก เดี๋ยวจะชี้ให้ดู ดูไปด้วยกันครับแกะไปด้วยกันไม่รู้หักไม่หัก ส่งมาตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับวันนี้เป็นวัน พฤหัสแล้วนะครับ หลายวันครับ ไม่รู้ว่าเขาจะโยนของโยนอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้นี่ครับทรงเพนียดประมาณนี้ครับ กำลังดีนะครับกำลังดี สีอะไรนี่ถือว่าแข็งแรงนะครับสี ไม่ยาวมากครับไม่ยาวมาก เป็นเพนียดสายป่านะครับสายป่าภูเขาของจริงเลยนะครับเนี่ยครับ เป็นไม้พยุงดำครับไม้พยุงดำแกน แก่น ติดกับพีอะไรของแกไม่รู้ผมก็ เรียกไม่ถูกเนาะ นี่ผมเป็นคนบอกช่างเองนะครับเป็นช่างเน็ตครับช่างเน็ต ชื่อแกนะครับช่างเน็ตเสือหมอบนครปฐมนะครับนี่ก็น่าจะเป็นทรงเสือหมอบนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ครับ สวยนะฮะ ไม่ยาวมากครับไม่ยาวมาก นกอยู่ได้สบายครับกับเพนียดนี่ผมว่า พอดีครับทรงพอดีเลยนะครับผมไม่ได้ให้ช่างทำสีให้มันฉูดฉาดมากเกินไปฉูดฉาดมากเกินไปก็ นกกลัวครับ นี่ คันไอ ตัวฟาดนี่เรียกว่าอะไรนะคันฟาดคันฟาดนี่ก็ เป็นไม้อะไรไม่รู้นี่ นี่เป็นไม้ไผ่ไม้อะไรไม่รู้นะผมก็ไม่รู้จักนะ โอ้ สวยครับ เน้นๆครับนี่ครับทรงก็จะประมาณนี้เนาะ ระบบการขึ้นก็ ยังไงนี่ช่างแกบอก นี่ครับตัวนี้ก็เป็น เขาควายเผือกนะครับเขาควายเผือก ที่ว่าผมส่งไปนะครับ ของเขาควายเผือกที่ผมส่งไป นี่ครับ ไอ้ประตูนี่นะครับก็เป็น เขาควายเผือกนะครับที่ว่าผมส่งไปให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ สวยนะครับสวย อาจจะถ่ายในระยะไกลครับ สวยครับสวย โอ้นกอยู่ได้สบายครับวิ่งในนี่ได้สบายเลยครับ ทรงนี่พอดีนะครับพอดีพอดีเลยไม่ใหญ่มาก ไม่ใหญ่มากไม่ยาวมากครับผมชอบประมาณนี้ไม่ยาวมาก อยู่ศอกนิดๆครับ ถ้าเป็นคืบ3 คืบกว่านี่ครับ กับคืบมือแล้วนะครับ1 3 3 คืบกว่านะครับมือผมนะครับมือสั้นๆครับ3 คืบกว่า ศอกนิดๆแล้วก็มี มีหัวเส้านะครับมีหัวเส้าที่ว่าเขาทำมา ช่างเขาทำมานะครับ ช่างเน็ตเสือหมอบนครปฐมนะครับชื่อแก ทำยังไงนี่ นี่ครับหัวเส้าหัวเส้าเป็นแบบนี้ครับแก ให้มานะครับ ให้มาก็มาใส่กับ ยังไงนี่ ใส่กับตัวนี้อ่ะ นี่ อ๋อมีล็อกครับมีล็อก นี่ครับล็อกตึ๊บ นี่ครับขึ้นสบายเลย ขึ้นล็อกอ๋อเป็นประมาณนี้เนาะ อ๋อก็มีโยกหน่อยๆแต่ว่าถ้าเข้ากิ่งเข้าอะไรมันก็จะ วางพอดีเนาะ มันก็จะอยู่เนี่ยครับหัวเช้า อยู่ทรงนี้เนาะ ครับ นี่ครับชอบประมาณนี้ครับไม่ใหญ่มาก นี่ การขึ้น ลำ <laughs> ขึ้นระบบนะครับระบบเขาเรียกว่าสายใยเรียกว่าระบบอะไรไม่รู้นี่ผมก็เรียกไม่ถูก ระบบสายใยระบบเชือกเอ็นยังไงไม่รู้เนาะ ก็น่าจะประมาณนี้ ช่างแกบอกมา ดูแล้วน่าจะหมานครับดู รวมๆแล้วนะครับ น่าจะหมานเลยนะครับ เงียนเลยนะครับ เงียนตาโอ้โห ดูแล้วเนี่ยนกกระจอกนกอะไรเหยียบนี่ ไปเลยนะครับดูแล้วเนี่ย นี่ครับ โอเคเลยนะครับเนี่ย โอ้สวยครับสวย นี่ครับไม่เงาไม่อะไรมากครับ ก็อาจจะไม่เห็นลายเห็นอะไรมากเนาะเพราะว่าผมถ่ายไกลเนาะ นี่ครับ เป็นหอยนะครับเป็นหอย แกมัดมาให้ เป็นหอย ระบบก็น่าจะ โอ้ คัตเตอร์ครับเบาๆนะครับผมว่านกจอกนกกระจอกดีไม่ดีนี่โดนเลยนะครับ มันเปี้ยรันเปี้ยเลยนะครับ ระบบ ชอบครับชอบ ระบบ นี่ครับ การเก็บ โอ้เหมาะครับเหมาะ โอเคนะครับนะครับสวยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆเนาะถ่ายดูใกล้ๆก่อน ประมาณนี้ นี่ครับ คือระบบก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ครับ ดูความละเอียดของแกนะครับ ดูความละเอียดของแก เป็นสายใยครับเส้นครับสายใย หรือเชือกอะไรไม่รู้ครับระบบของเขา นกกระจอกก็ติดนะครับดูแล้ว นกกระจอกก็น่าจะติดนะครับ ดูความละเอียดของแกครับนี่ครับ สลักอะไรสวยนะครับ ไม้อะไรสวยไม้ดู ลงดูลายครับ แล้วก็ดูความแข็งแรงของซี่นะครับ ดูความแข็งแรงของซี่นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นเผือกนะครับ นี่อะไรในขอบประตูนี่ก็เป็นเขาเผือกนะครับ เขาควายเผือกนะครับ ผมส่งไปให้นะครับ ช่างเน็ตนะครับ ช่างเน็ต เสือหมอบ นครปฐมนะครับนี่ครับดูรวมๆครับ สวยครับไม้สวยไม้พยุงดำ แก่นกระพี้อะไรไม่รู้ นี่ก็น่าจะเป็นตัวนี้ <laughs> เป็นกระพี้นิดหน่อย ดูภาพรวมๆสวยนะสวย ไม่นี่มากครับไม่ใหญ่มาก เนี่ยของแกนะครับนกน่าจะอยู่ได้สบายครับนก นี่ครับ ประมาณฝ่ามือเองนะ เกตมือนะครับ ประมาณฝ่ามือนะ ไม่ลั่นครับไม่ลั่น ระบบนี้ลั่นยาก แล้วก็สังเกตความละเอียดของแกครับ นี่ครับผมชอบตัวนี้ครับ นี่ เขาเรียกว่าอะไรที่ว่าใส่กิ่งไม้ครับแซมกิ่งไม้ครับ นี่ครับ เป็นระบบ เราเอาใส่เหน็บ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 เราเอาวางนะครับเอาวางแล้วก็อันนี้ หนีบเหมือนเป็นคลิปนะครับเหมือนเป็นกิ๊บมันกิ๊บหนีบ นี่ครับ ไม่ต้องเอาสอดเอาอะไรนะครับ นี่ครับเหมือนกับเป็นกิ๊บหนีบนะโอ้ดีไซน์ ของแกโอเคเลยนะครับ ราคาก็พอสมควรครับสมน้ำสมเนื้อครับเพราะว่า อาจารย์เขานี่เล่นสายนี้โดยตรงครับสายป่าโดยตรง สายป่าโดยตรง นี่เป็นเพนียดสายป่าครับ ข้างหน้าข้างหลัง ดูแขนผม เกตแขน นี่ครับ ประมาณศอกได้อีกคืบนึงของผม ไม่ใหญ่มาก ใหญ่มากนี่ก็เป็น นี่นะ เป็นตะขอ เอาเสียบนี่ ขอเดี๋ยวนี้ไปออกแบบใส่ก่อน <laughs> นี่ครับ ช่างแนทเสือหมอบนครปฐมนะครับ นี่ครับใครสนใจก็ผมก็จะขึ้น นี่นะครับ Facebook นะครับ Facebook หน้าจอนี่นะครับ ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพนียดของช่างแนทเสือหมอบนครปฐมนะครับ นี่ครับไม้ อันนี้เนาะพยุงดำติด ไอ้ แก่นกระพี้ เนาะประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไรมากเนาะเก่งคนเมืองแพร่ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่นะครับ ก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมครับ